สวัสดีค่ะ พบกับเป้ที่ช่อง Southern2car นะคะ คลิปนี้จะพูดถึง Yamaha เปิดตัวมอเตอร์ไซค์ 6 รุ่นใหม่ ในงาน Motor Show 2022 นี้ จะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเป้มีคลิปเปิดตัวของค่าย Honda ไปแล้วนะคะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ถ้าวันนี้ไม่เอา Yamaha มาพูดบ้างนะคะแหมเดี๋ยวก็จะเกิดการน้อยใจกันเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยหยิบยก 6 รุ่นนะคะ เอามาพูดให้ฟังกันว่าแต่ละรุ่นของเขานะคะ โดดเด่นสะดุดตาขนาดไหนแล้วสเปคเป็นยังไงบ้างนะคะ มารับชมกันเลยค่ะ รอบนี้นะคะ Yamaha ก็ขนมาถึง 6 โมเดลนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นพิเศษนะคะ ที่มาเปิดตัวให้คนไทยได้ดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มีการพัฒนาอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะคะ ครั้งนี้นะคะ Yamaha ก็มาในแนวคิดของ Yamaha Motorverse นะคะ อาณาจักรยานยนต์แห่งความเร้าใจสู่สังคมแห่งอนาคต มาในรูปแบบของรถ EV นะคะ สุดล้ำ 6 โมเดลรุ่นใหม่นะคะ และอีกหนึ่ง Special Edition ซึ่งรุ่นแรกนะคะที่นำเสนอก็คือ Yamaha E01 นะคะ เป็นรถสกูตเตอร์พลังงานไฟฟ้านะคะ เป็นแบบสปอร์ต matic พรีเมียมนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรถต้นแบบกันเลยทีเดียวนะคะ ระบบที่เขาให้มานะคะก็คือระบบชาร์จแบตเตอรี่ไฟฟ้าแบบ Fast Charge นะคะ ฟังก์ชันอัจฉริยะเทียบเท่ารถ automatic สไตล์สปอร์ต 125 cc ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะ รุ่นต่อไปนะคะ Yamaha New Tracer 9 GT นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถสไตล์ Sport Touring นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมมาก ๆ เลยในตลาดยุโรปนะคะ มีการพัฒนาเครื่องยนต์ให้มีกำลังมากขึ้น พัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยให้ขับสนุก โดยเฉพาะดีไซน์ใหม่นะคะ ระบบไฟส่องสว่าง LED เต็มรูปแบบทั้งคัน เครื่องยนต์ 889 cc นะคะ เปิดตัวพร้อมกัน 2 สีใหม่นะคะ Icon Grey สีเทา แล้วก็ Tech Camo สีเทาดำนะคะ เปิดตัวในราคานะคะ 569,000 บาท แล้วก็สำหรับรุ่นที่ 3 นะคะ Yamaha New XSR 700 นะคะ และ Yamaha New XSR 900 นะคะ ในรถกลุ่ม Sport Heritage นะคะ ซึ่งเจ้า Yamaha New XSR 700 นะคะ จะมีเครื่องยนต์ 689 cc นะคะ Cross Plane 2 ไฟหน้าใหม่แบบ LED กราฟิกใหม่ทั้งคันนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจจาก Yamaha RD 350 LD เปิดตัวพร้อม 2 สีใหม่นะคะ Historic White สีขาว แล้วก็ Historic Black นะคะ สีดำ เปิดตัวในราคานะคะ 349,000 บาทค่ะ ส่วนเจ้า Yamaha New XSR 900 นะคะ เครื่องยนต์ของเขาก็คือ 889 cc Cross Plane 3 นะคะ ไฟหน้าแบบ LED มาพร้อม 2 สีใหม่นะคะ Legend Blue และ Midnight Black นะคะ เปิดตัวในราคา 479,000 บาทค่ะ และอีกรุ่นนะคะ Yamaha New MT 09 นะคะ และ Yamaha New MT 09 SP อันนี้เป็นกลุ่ม Naked นะคะ แบบ Hyper Naked ที่มียอดขายมากกว่า 50,000 คันในยุโรป เอกลักษณ์ของเขานะคะก็คือเครื่องยนต์ที่มี torque สูงนะคะ แต่ขับขี่ง่าย Yamaha New MT-09 โฉมหน้าดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ไฟหน้า LED แบบ 2 ฟังก์ชันขนาดกระทัดรัด เครื่องยนต์ใหม่นะคะ ขนาด 889 ซีซี เปิดตัวพร้อมกันถึง 3 สีใหม่นะคะ Cyan Storm สีเทานะคะ Icon Blue สีน้ำเงิน และก็ Text Black สีดำนะคะ ราคานะคะ 439,000 บาท Yamaha New MT-09 SP นะคะ เสริมระบบ Cruise Control นะคะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบการสะเทือนหน้า KYB หรือว่าคายาบ้านะคะ ระดับพรีเมียมโช้คหลัง Öhlins นะคะ เปิดตัวพร้อมสีใหม่ Icon Performance สีเทาดำ ราคานะคะ 479,000 บาทค่ะ และอีกรุ่นของ Yamaha นะคะ ก็คือ Yamaha New tmax 560 Tex Max นะคะ เป็นรถกลุ่มสปอร์ตสกูตเตอร์นะคะ ยอดขายสูงสุดในยุโรปเลยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะก็มาพร้อมดีไซน์ใหม่ทั้งคัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบใหม่ เครื่องยนต์ 560 ซีซีนะคะ เรือนไมล์แบบสีเต็มหน้าจอแบบ TFT ขนาด 7 นิ้ว ทำให้เห็นข้อมูลการนำทางที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็อ่านง่าย เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านบลูทูธ Wi-Fi หรือว่าพอร์ต USB นะคะ เพิ่ม Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Hands และเบาะนั่งนะคะ ปรับความร้อนได้ พร้อม 2 สีใหม่นะคะ Power Gray สีเทา แล้วก็ Dark Petro สีเทาเข้ม ราคานะคะ 569,000 บาทค่ะ ค่ะ ไปต่อกันนะคะที่ Yamaha New X-Max 300 SP รุ่น Special Edition นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นสปอร์ตหรูสไตล์ Max ที่สุดแห่งความนิยมเลยนะคะ สีสันใหม่นะคะ Power Gray สีเทา เสริมความเท่นะคะ ด้วยเบาะ tmax Tex Max เรือนไมล์ LCD แบบ Negative เพิ่มความมั่นใจด้วยโช้คหลัง Öhlins นะคะ ขนาดใหญ่ ออกแบบมาเฉพาะ X-Max SP เท่านั้นนะคะ และพิเศษด้วย Emblem X-Max SP สุดเท่นะคะ บ่งบอกถึงความพิเศษของเจ้ารุ่นนี้นะคะ ในราคา 209,000 บาทนะคะ แล้วเขาก็ยังมีนะคะ เครื่องแต่งกาย Max Series Collection ใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ไปต่อกันอีกรุ่นหนึ่งก็คือ All New Yamaha R15 Connect นะคะ และ All New Yamaha R15M Connect ABS อันนี้เป็นกลุ่มของ Racing Sport นะคะ โมเดล Flagship ที่ Yamaha เขาครองตลาดอันดับหนึ่งในประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ ในกลุ่มของรถสปอร์ต 150 cc All New Yamaha R15 Connect ด้วยการดีไซน์แบบ Aerodynamic ไฟหน้าแบบ Full LED แบบ Twin Eye พร้อมไฟ Mono Focus LED พร้อมกับแอปพลิเคชันนะคะ Y Connect พร้อมสีใหม่นะคะ 2 สี สีน้ำเงิน สีดำ ราคานะคะอยู่ที่ 115,000 บาทค่ะสำหรับรุ่นท็อปของตระกูลนะคะ ก็คือ All New Yamaha R15M Connect ABS เพิ่มความเร้าใจนะคะ ด้วยเทคโนโลยีจากสนามแข่งเลยคันนี้นะคะ ระบบ Quick Shifter นะคะ เปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ระบบ traction control นะคะ ป้องกันการลื่นไถลของล้อหลัง ระบบเบรก ABS นะคะ ช่วยคุณหยุดรถอย่างมั่นใจในสถานการณ์คับขันนะคะ เปิดตัวสีใหม่นะคะ สีเทาดำ ราคานะคะ 135,000 บาทนะคะ แล้วก็สีขาวแดง ลาย Yamaha World Grand Prix นะคะ 60 ปี Anniversary ในราคาแนะนำ 137,000 บาทนะคะ ส่วนเครื่องแต่งกายของเขานะคะ ก็มีด้วยนะคะ แต่ว่าต้องรอสักนิดนึงนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับ 6 รุ่นของ Yamaha นะคะ ก็ได้มีการเปิดตัวกันไปแล้วนะคะ ในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานี้นะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถแวะไปดูกันได้ที่โชว์รูมของ Yamaha ได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ พบกับเป้ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่รับชมไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ